สวัสดีครับคุณผู้ชมพวกผมช่องคุณเกมสมุนไพรไทยเช่นเคยเราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรที่หนึ่งกับอะไรคนเคยเห็นกันเป็นทั้ง
ยูทูบสตูดิโอ
ผักเป็นทั้งสมุนไพรนะอยู่ใกล้บ้านเรานะครับผมบางพื้นที่บางคนบางบ้านก็อาจจะมีนะครับแต่หลายคนก็ไม่รู้ก็ถางทิ้งกันนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับคนสมัยก่อนเขาจะใช้นำมาตำคั้นเอาน้ำเพื่อมาล้างหน้านะครับผมรักษาสิวได้อย่างดีเลยนะจะเป็นอะไรเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือผักกระสังนะครับผม เกิดตามข้างโอ่งนะฮะ ข้างทางนะครับผมที่แหล่งชื้นๆนะฮะมักจะเกิดนะครับผม กินได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีรส กลิ่นที่ฉุนมากนะครับ ต้องคนที่กินผักฉุนๆได้นะครับถึงจะรับมันได้ถ้าใครแพ้ผักฉุนนะครับไม่แนะนำให้กินนะครับผม นี่ฮะ ผักกระสังนะครับผมลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นำไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับผมสรรพคุณทางยาก็ดีเหมือนกันนะฮะนี่ครับ ตัวนี้เกิดข้างบ้านผมนะฮะข้างโอ่ง ตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับท่านผู้ชม ผักกระสังนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ สวยมากครับ กลิ่นก็จะกลิ่นคล้าย กลิ่นมะสังเลยนะครับผม คล้ายต้นมะสังนะฮะ นี่คือผักกระสังนะครับผมโอเคครับ
สรรพคุณของผักกระสังนะครับส่วนใบของเขาใช้ตำพอกฝีและแผลนะครับหรือคั้นเอาน้ำนะครับผมทาแผลฝีที่มีหนองได้นะครับผม หรือจะใช้น้ำคั้นจากใบนะครับใช้เป็นยาแก้ปวดท้องได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนใบของเขาใช้เป็นยารักษาเริมนะครับโดยการนำผักกระสังมาผสมกับข้าวสารและขมิ้นนะครับผมแล้วนำมาพอกทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับจะช่วยได้แน่นอนนะครับผม แก้มะเร็งเต้านมได้เช่นเดียวกันนะส่วนทั้งต้นของเขาใช้เป็นยาแก้ฝีหรือนำมาแช่น้ำทาแก้ผื่นคันได้เช่นเดียวกันหรือน้ำคั้นจากใบนะครับ ใช้ทานะครับผมรักษาสิวนะครับทำให้สิวยุบได้เร็วขึ้นนะผมผักกระสังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะครับต้านเชื้อราและแบคทีเรียนะผมและช่วยป้องกันผมร่วงได้อีกด้วยนะครับผมนี่ก็คือสรรพคุณของผักกระสังวันนี้นะครับ ผักดีๆอย่างนี้ต้องมีไว้นะครับผมปลูกไว้ก็ดีนะครับ นี่นะฮะสรรพคุณของเขาดีๆมากเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับผักกระสังของเราวันนี้ครับผมสมุนไพรใกล้ตัวของเรานี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยคลิปใหม่ๆให้ผมขอตัวลาไปก่อนกับผักกระสังใกล้บ้านของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้สวัสดีครับ